ตอนนี้เรามาถึง ลานจอดรถ
เชื่อจะตายแล้ว
เติมสวยก่อนนะ เราจะเดินไปเหรอหรือว่าเราจะนั่งรถ
แม่แม่เอาไปเชื่อจะ
รถเยอะนะฮะตอนเช้า ลานจอดรถของทางวัดตะโกนะ
ว่ายดีนะเนี่ย
ใหญ่มาก
เดี๋ยวสาวๆ
กว่าจะถึง
เราจะเดินไปหรือเราจะนั่งรถไปนั่งรถ
นั่งรถ
ไปรอ
พี่เกียจพี่เกียจนะ
เขาไปรอตรงไหน
พี่เกียจเดิน
ไปไปรอเร็ว
พี่เกียจเดิน
ลงมาสิคะ
เห็นไหม
โอเค ลงมาเลยกระโดดเลยหนึ่งสองสาม ระวังรถนะลูกเวลาเดินไป
ตรงนี้เป็นทางเข้า วัดตะโกนะครับ ที่ทางวัด จัดเป็นที่จอดรถให้นะครับ ก็จะเป็นลานกว้างเลยนะครับ ตรงนี้ตอนเช้า รถเยอะแล้วครับ ตอนเช้า ตอนนี้ สองโมงกว่าๆฮะสองโมง รถเยอะแล้วครับรถทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีรถรางมาคอยรับ ส่ง ตรงลานนี่ฮะ ต้องไปยืนรอตรงป้ายนี่ครับแล้วจะมีรถรางวิ่งเข้ามารับนะครับ ที่ทางวัดจัดไว้ให้ครับ รถเยอะมากครับตอนนี้ สาวๆไปโน่นแล้วครับ
ร้านนี้รับคนละครึ่งรับรอชนะนะคะพี่รับประกันพระนะคะรถรางมาแล้ว
จ้าขึ้นนะสาว จะขึ้นรถกันครับ
เกมไปยัง พ่อต้องไปนั่งข้างหน้าต้องถ่ายกลับมา
นั่งรถรางอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้เรามาที่ไหนกัน วัดตะโกนะครับ
วัดตะโก
นี่จะเป็นลานจอดนะครับ จะมีรถรางคอยรับส่งให้นะครับ ที่จอดรถเยอะนะ กว้างมากครับที่จอดรถ
เรามาแต่เช้าหรือเปล่า
สายนะครับ จะมีรถวนมาเรื่อยๆนะครับคอยรับส่ง
เอาเอา
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังลง้
โอ ย
พ่อรวยโปรดช่วย
แสงเขาอะทาง
คุ้ม
ยอดแสง
ข้างในก็เป็นลานจอดใช่ไหม
ไกลเลย ไกลของ
รถเยอะมาก
ไม่ลูก
มันก็วนแค่นี้หรอมั้งก็จุดแค่นี้แหละ
ไม่แค่นี้หรอ
มันแป๊บเดียวนะฮะ
ไปลง
ป้ายลงสาวๆนะฮะ
เด็กๆมาลูก
ไปลงลง
หอบใจโซโซ
คนเยอะมากนะครับวันนี้ เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยรถออก เบี่ยงมานี่ก็ได้เบี่ยงซ้ายมานี่
เนี่ย
ต่อเสียต่อเสีย
หลบรถหลบรถ
จบอยู่กันนะ
ก็เดี๋ยวโหลดแอปหมอชนะได้โหลดบ้างบ่โหลด เอากันนี้โหลดแล้วก็
ตรงนี้เป็นจุดคัดกรองนะครับ จุดคัดกรองก่อนเข้าวัดนะครับ วัดตะโกนะครับ
พ่อจะมารับแม่แล้วไปทางนู้นกัน เดี๋ยวพ่อจะมารับแม่ก่อนแล้วไปทางนู้นกันหรือว่ายังไง
จุดคัดกรองก่อนเข้าวัดนะ
จ้ารอนี่เลยค่ะ จ้ะรอตรงนี้เลยค่ะ จ้ามองจอค่ะ หันตรงๆค่ะได้แล้วค่ะ
นี่ก็เข้ามาบริเวณวัดแล้วนะครับ นี่ก็จะไปเป็นรอบๆวัดนะฮะ ป้ายเป็น บริเวณภายในวัดตะโกนะครับ ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ คนเยอะมากนะวันนี้มันวันอาทิตย์ ไหนจ้าสาวๆ คนเยอะมาก
ขอนอบน้อมสรีระสังขารของพระเดชพระคุณพระมงคลสิทธาจารย์ หรือหลวงพ่อรวยปาสาธิโก อดีตเจ้าอาวาสวัดตะโก ผู้ที่เดินทางเข้ามายังบริเวณของวัดตะโกนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางเข้ามานั้น
คนเยอะมาก
ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ของเราด้วยนะซึ่งเรามีเจ้าที่จาก สาธารณสุขอำเภอ เจ้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล เจ้าที่อสม นะที่คอยดูแลห่วงใยในชีวิตของแต่ละท่านที่เดินทางกันมาหรือพระอาจารย์แก้วได้ออกแบบไว้นะในโฉนดนั้นก็มียันมหาราบยันเมตตารูปของหลวงพ่อรวยรูปของพระอาจารย์แก้วนะอยู่ในโฉนดนะครับ ครับซึ่ง ในการร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดตะโกนั้นก็เป็นการท่านพระครูสิทธิสรคุณนะรายได้จากจุดตรงนี้ก็จะนำไปสมทบทุน
ตรงนี้สวยว่ะ
ในการก่อสร้าง
หันหน้ามาเลยดิสวยว่ะ
อุทยานร้อยปีของหลวงพ่อรวยนะครับ ในการก่อสร้างอุทยานร้อยปีของหลวงพ่อรวยซึ่งได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ไปแล้วนะครับเมื่อวันที่เก้า
นี่ วัดตะโกนะฮะหลวงพ่อรวยครับ
ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ มีคหบดีมีข้าราชการบริพาร หลายๆท่านและหลายหน่วยงานนะมาร่วมเป็นสักขีพยานในพระอุโบสถ ที่พระวิหารนะครับอยู่ทางด้านหลังของศาลาลานบุญหรืออยู่ทางด้านหลังกุฏิของท่านพระครูสิทธิสรคุณพระอาจารย์แก้วเจ้าอาวาสวัดตะโกองค์ปัจจุบัน ครับอีกจุดหนึ่งนะก็คือที่ศาลาเก้าสิบปีหรือศาลากลางน้ำสังขารของพระเดชพระคุณพระคุณสิทธาจารย์
สาวๆ
หรือท่านพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ หรือหลวงพ่อรวยปสาธิโก อดีตเจ้าอาวาสวัดตะโก และอดีตพระเกจิชื่อดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มา
ไหนฟาง
อยู่ในโลงแก้วหรือหีบแก้วเพื่อรอรับการมา
น้องฟางขึ้นไปแล้วนะฮะ
กราบ สักการะนะกราบสรีระสังขารของท่านจากศิษยานุศิษย์จากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เดินทางกันมานะครับก็ไปเชิญได้นะตามที่สื่อต่างๆได้ประชาสัมพันธ์กันไปนะครับว่า ตั้งแต่กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แห่งการสังขารแล้ว สรีระสังขารของท่าน ไม่เน่าไม่เปื่อยจริงหรือไม่นะครับท่านก็มา ชมให้เห็น มาดูให้เป็นบุญตาครับว่า บารมีของหลวงพ่อนั้น จริงหรือไม่นะครับ ท่านมาดูแล้วมาเห็นแล้วนะครับก็เพราะว่าบุญญาบารมีของหลวงพ่อที่มีแต่ พ่อแม่พี่น้องศิษยานุศิษย์ของท่านจากทั่วทุกสารทิศที่เดินทางกันมานะจากเหนือจนใต้ตะวันออกจนตะวันตก
ตอนนี้เราขึ้นมาบนชั้นสองฮะบนเจดีย์ ที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับอันนี้เป็นชั้นข้างบนนะครับ เป็นชั้นสอง บรรยากาศนะครับบริเวณชั้นสองของเจดีย์นะครับ ที่เก็บสังขารสรีระของหลวงพ่อรวยนะครับ คนขึ้นมาถ่ายรูปกันนะอันนี้เป็นบริเวณชั้นสองนะครับ เจดีย์สีทองนะครับ เราชมบรรยากาศ นี่อีกมุมหนึ่งฮะเป็นด้านล่างฮะตอนที่เราขึ้นมานะครับ คนต่อแถวเยอะมากครับเพื่อ เข้ามากราบสรีระของหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับคนจะเยอะมาก แถวยาวนะนี่บริเวณภายในนะฮะ สาวๆขึ้นมาแล้วฮะ สาวๆยืนตรงนี้เลยลูก ยืนตรงนี้เลยเร็ว ยืนให้จึงเลยเร็วถ่ายรูปเลยเร็ว
ร้อนมันร้อน
เออยืนแป๊บหนึ่งลูกเอายืนเลยเร็วเฟสฟาง ยืนลูกเลยเร็ว ยืนลูกยืนแป๊บเดียวเลยเร็ว หันหน้ามา
ไอ้นู่น
ไม่เห็นเลยวะ
น้องใช่ลูกแฝดไหมลูก
ครับผม
ขอถ่ายด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ถ่ายกับยายนะ เก่งว่ะ พ่อเก่งให้พ่อถ่ายก่อน
ไม่เห็นข้างบนเลยว่ะถึงมาเห็นไม่อยู่ว่ะ เออมันสูง ต้องไปถ่ายด้านล่างถึงจะเห็น โอเค คนถ่ายรูปด้วยฮะ มีป้าเขาถ่ายรูปกับสาวๆด้วยฮะ
ขอบคุณนะคะ
อืม
โตไวๆนะลูก
นะ
จะไม่เล็กก็ไม่ย่าไปใส่
ยังไม่มาอีกเหรอ
ของหนูยังไม่ล้มเลย
ฮะ ของใคร
ของหนูกับ
นี่เหรอ
เนี่ย
เลยชอบนึง
อืม
นี่ไงโฟตั้งได้อีกแล้ว ไหน นี่ไงใส่ตรงนี้ไง
ต้องยอกเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่โฟจับไว้
เฟส
เอาเฟซเหรอ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เออ
เอาพิงไว้ไหม เอื้อยได้แล้ว
ได้แล้วเหรอไอ้ฟัง มึงพิงไว้เหรอ
นี่ได้
นี่เฟซตรงนี้
ข้าวเหรอลูก ลงไปแล้วเหรอ ไปแล้ว นี่เราลงมาจาก บนเจดีย์แล้วนะครับ นี่เป็นบริเวณรอบๆนะฮะ
กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันปวด ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะบริเวณรอบๆวัดนะ
อำเภอภาชี อยุธยา
ชมบรรยากาศนะครับ รอบๆนะฮะ ทางเข้าไปไหว้สรีระ ของหลวงพ่อรวยนะฮะ นี่เป็นบริเวณด้านหน้าฮะ คนเยอะมากครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ คนมาเยอะมากนะครับ ตรงบริเวณกลางวัดก็จะเป็นสระน้ำนะครับเป็นศาลาเรือนไทยนะฮะ ก็จะมีรูปปั้นพญานาคสององค์เนี่ยฮะ ล้อมรอบบ่อนะฮะ นี่เป็นเจดีย์ที่เก็บสรีระของหลวงพ่อรวยนะฮะ คนก็จะต่อแถวเข้าไปไหว้ หลวงพ่อข้างในนะฮะ คนเยอะมากครับดู บรรยากาศนะครับ
เขาจะไปซื้ออันนี้ให้แม่
เอาเปล่าพ่อพี่มันไปให้กัน
เอาบอก มามา
ไปดูอยู่นั่นนะอย่าไปไหนนะ
นะ มีเต่าด้วยลูก
มาดูปลาดุก
เห็นมีอะไรเลย เออดูปลาดุกเนี่ย
ไปหาย่าหรือป่ะ
มีเต่าด้วย
เอาไปซื้อกับข้าวตรงนู้นไปไปดูนั่นมาลูกมาลูก
ร้อนเร็ว
ใช่ไงนี่มานี่นี่
เรียนฮะเช่าเหรียญนะฮะ ซื้อของที่ระลึกจากทางวัดนะฮะ คนเยอะมาก ตอนนี้เราไปไหว้มาแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ไหว้เสร็จแล้วซื้อของที่เลิกเสร็จแล้วก็จะพาสาวๆกลับนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะพาไปที่ไหนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ โอ้ปลาปลาคาร์ฟ ปลาตะเพียนเหรอ ใช่ป่ะ ใช่ปลาตะเพียนไหม
ปลาตะเพียนเยอะมากเลย
เนี่ย
ว้าวตัวใหญ่ไหมเอาไปต้มไหม
เออน่ะเอาตัวนั้นไป
ตัวเริ่ม ปลาคาร์ฟเนี่ย
ยายปลาอะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ไหนไหน
โอ้ร้อน
ตรงนี้แม่มาดูตรงนี้แม่มาดูตรงนี้แม่มาดูตรงนี้
เออ ร้อน ไหนโอ้ตัวใหญ่มากครับปลา
ไหนของเจ้าอ่ะ
สาวๆดูปลา
ฮะ ของเจ้า เป็นอะไร อะไรลูก
ยายมาดูนี่
โอ้โหถ่ายวิดีโอก็จะไปนั่งค่ะ นั่งทีได้ค่ะนั่ง
ยาย ยายมาเร็วมานี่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  จะพาไปดูอะไรนี่นี่ นี่นี่นะ
สาวๆดูปลานะฮะ ปลาครับ
ปลาตัวผู้เหรอ อุ้ยเป็นตะก่อยแสบปลาตัวนี้
โอ้ทำไมเป็นกลุ่ม ปลาตะเพียนสวยจังปลาเนี่ย
พ่อปลาหนูเจอปลาตัวแปลกๆด้วยเนี่ยปลาจระเข้
ฮะ ไหน
ปลาจระเข้นะ
ช็อกเกอร์ปลาช็อกเกอร์
ปลาลูกพ่อปลารถ พ่อแม่เป็นเขาเนี่ยเป็นแค่ น้ำมันจะมีบ่ยิงน้ำมันแรงมันแรง ดีไหมห้องน้ำดีไหม
สาวดูปลากันครับ
สวยวะ
โทรศัพท์
ป้าหากินข้าวกันก่อนหิวข้าว
แม่ปลาอะไรดำๆอ่ะ
ฮะ
แป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อนแม่ไปดูปลาจระเข้ดีไหมปลาจระเข้มากเนี่ยตรงเนี้ย
กล้องใหญ่ไหม
ไปเดินลูก ไป
ปลาจระเข้ลูกจะบอก
เข้ามาตรงเข้าเลย
ปลาจระเข้
บูดนะ
ยังยังยังเดี๋ยวยังไม่ทาน หนูขอไปสักคนสิไม่มีลูกเนี่ยทั้งสามคน
สาวซื้อลูกชิ้นนะ
อันนี้เดี๋ยวแยกถุงหิ้วให้ ว่าจะเอาก็ถุง
สาวๆหิวแล้วสาว
หิวเนาะ
สาวสาวๆหิวเหรอ
หิวแล้ว
สาวๆหิวแล้วฮะกินลูกชิ้น
อันนี้อร่อยหมดแล้ว นั่นไง
กาแฟ กลับออกมาแล้วคนยังเข้าคิวเยอะนะครับ นี่ ใกล้จะเที่ยงนะฮะคนยังเข้ามาเยอะ ที่โลก คนยังทยอยมาเรื่อยๆครับ โอ้เรากลับกันแล้วนะฮะสาวๆกลับแล้ว แต่คิวเข้าฮะยังยาวอยู่เลย สาวๆกลับแล้วครับพอดีมาแต่เช้านะครับวันนี้
สงสารลูกเดี๋ยวหนูนั่งรอ
แต่คิวเข้าวัดยังเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวหนูนั่งรอนั่งรอที่เต็นท์
สาวๆได้ลูกชิ้นเดินกลับแล้วครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่วัดตะโก อำเภอภาชีนะฮะมาสักไหว้ สรีระหลวงพ่อรวยนะฮะ ที่วัดตะโก คนเยอะมากครับ ตอนนี้จะพาสาวๆกลับแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ